สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ เป็นสุดยอดหนังสือ howto เป็นสุดยอดแห่งปรัชญาแห่งความมั่งคั่งและความสำเร็จอันทรงอิทธิพลที่สุด มียอดขายมากกว่าร้อยล้านเล่มทั่วโลกนะครับ นั่นคือ Think and Grow Rich คิดให้รวยของคุณนโปเลียนฮิลนั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว Think and Grow Rich ของคุณนโปเลียนฮิลถูกแปลเป็นไทยมาหลายเล่มแล้วนะครับ แต่ อี พี นี้ผมจะอ่านเล่มที่แปลโดยคุณมันตาคลังบุญครองนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ นี่คือหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จส่วนบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา เป็นปรัชญาความมั่งมีและความสำเร็จอันโด่งดังที่สุดตลอดกาล ที่คุณนโปเลียนฮิลใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปี ในการศึกษาชีวิตเศรษฐีและคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า ห้าร้อย คน เพื่อหาคำตอบว่าทำไมพวกเขาจึงประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนอื่นล้มเหลว ก่อนค้นพบว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่พลังความคิด ถ้าจิตใจรับรู้และเชื่อมั่นในสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นได้จริง จงปลูกสร้างจิตใจใฝ่ความสำเร็จให้ตนเอง เพื่อจะแปลเปลี่ยนความปรารถนาอันแรงกล้าทุกรูปแบบให้เป็นสิ่งที่ต้องการ นอกจากความร่ำรวยทางวัตถุแล้ว คุณยังจะร่ำรวยในความสัมพันธ์ สถานะทางสังคม และความสุขทางใจอย่างไม่เคยนึกฝันมาก่อน นี่เป็นคำโปรยหน้าปกนะครับ และเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก้าวแรกสู่ความร่ำรวย ความปรารถนาที่ชัดเจนจะทำให้ความฝันที่คุณถวิลหากลายเป็นความจริง เมื่อนานมาแล้ว นักรบผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเผชิญสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อชนะศึกในสมรภูมิ เขากำลังส่งกองทัพเข้าปะทะกับศัตรูที่น่าเกรงขาม และมีจำนวนมากกว่าทหารของเขา เขานำทหารขึ้นเรือ แล่นไปยังเมืองศัตรู ลำเลียงทหารและยุทโธปกรณ์ลงจากเรือจนหมด และออกคำสั่งให้เผาเรือที่โดยสารมาทิ้งเสีย เขาพูดกับทหารในกองก่อนเข้าสมรภูมิรบว่า ทุกคนเห็นเรือถูกเผาเป็นจุนแล้วใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราจะรอดชีวิตไปจากชายฝั่งนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ชนะ ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องชนะ ไม่เช่นนั้นก็พินาศย่อยยับ สุดท้ายกองทัพของเขาก็เป็นผู้ชนะ ทุกคนที่เอาชนะอุปสรรคยากลำบากมาได้ ต้องยอมเผาเรือและทิ้งทุกสิ่งที่เอื้อให้ยอมแพ้ มีวิธีนี้เท่านั้นที่จะรักษาความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะชนะ ซึ่งสำคัญมากต่อการประสบความสำเร็จ แค่ความพยายามไม่อาจนำพาไปสู่ความร่ำรวย มนุษย์ทุกคนที่ถึงวัยจะเข้าใจวัตถุประสงค์ของเงิน ล้วนอยากได้เงินทั้งนั้น แต่ความอยากได้เพียงอย่างเดียวไม่อาจนำพาความร่ำรวยมาให้เรา ความปรารถนาจะร่ำรวยกับวิธีคิดที่จะทำให้ความปรารถนานั้นกลายเป็นความจดจ่อและการวางแผนชัดเจนเพื่อไปสู่ความร่ำรวย รวมถึงการเสริมแผนการนั้นด้วยความมุ่งมั่นไม่ลดละ โดยไม่คิดถึงความล้มเหลวเลย นี่สิถึงจะร่ำรวย คนที่มีความคิดใฝ่หาเงินจะสะสมความมั่งคั่งร่ำรวยได้ การใฝ่หาเงินหมายถึงการคิดที่เปี่ยมล้นด้วยความปรารถนาทุกอนูจนมองเห็นภาพตัวเองครอบครองเงินทองเหล่านั้น การทำตามขั้นตอนต่างๆนั้น ไม่ต้องใช้แรงงานหนักเลย ไม่ต้องเสียสละ หรืองมงายไร้สาระกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องจบการศึกษาสูงๆก็สามารถนำขั้นตอนต่อไปนี้ไปใช้ได้ แต่คุณต้องมีจินตนาการมากพอ จนเห็นและเข้าใจว่าการสั่งสมความร่ำรวยไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญ ลาภลอย หรือโชค ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ร่ำรวยมหาศาลนั้นเริ่มจากการฝัน หวัง อยาก ปรารถนา และวางแผนประมาณหนึ่งก่อนที่จะได้เงินทองนั้นมา วิธีเปลี่ยนความปรารถนาที่จะมั่งคั่งให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ประกอบไปด้วย หก ขั้นตอนที่ทำตามได้ง่ายๆ และใช้ได้กับความมั่งคั่งทุกรูปแบบที่ต้องการ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การงาน สติปัญญา การเงิน หรือเรื่องอื่นๆ ขั้นแรก กำหนดจำนวนเงินที่แน่นอนที่คุณปรารถนาไว้ในใจ อย่าคิดแค่ว่าฉันอยากจะได้เงินเยอะๆ แค่นั้นไม่พอ บอกจำนวนแน่ชัดมาเลย เรื่องความแน่ชัดนี้มีเหตุผลทางจิตวิทยามาสนับสนุน เดี๋ยวจะอธิบายให้ในบทถัดไป ขั้นที่สอง ระบุให้ชัดเจนว่าคุณจะทุ่มเทสิ่งใดเพื่อให้ได้เงินจำนวนที่ปรารถนา เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทำอะไรเลยแล้วได้สิ่งที่ต้องการ ขั้นที่สาม กำหนดวันที่ที่คุณตั้งใจจะเริ่มได้เงินจำนวนที่ปรารถนานั้น ขั้นที่สี่ สร้างแผนการชัดเจนและแน่นอน เพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนา และเริ่มลงมือทำทันทีไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม เพื่อให้แผนที่วางไว้กลายเป็นจริง ขั้นที่ห้า เขียนแถลงการสั้นๆและชัดเจนว่าคุณอยากได้เงินจำนวนเท่าไหร่ ระบุกำหนดเวลาของการหาเงินนี้ แจ้งว่าคุณยินดีทุ่มเทอะไรเพื่อเงินนี้ และอธิบายแผนการที่จะได้เงินจำนวนนี้ให้ชัดเจน ขั้นที่หก อ่านคำแถลงการนี้ออกเสียงวันละสองครั้ง ครั้งหนึ่งก่อนเข้านอน และอีกครั้งหลังตื่นนอนตอนเช้า ขณะอ่านขอให้พยายามเห็น รู้สึก และเชื่อว่าตัวเองนั้นได้ครอบครองเงินนั้นแล้ว คุณต้องทำตามหกขั้นตอนนี้ โดยข้อหกจะสำคัญเป็นพิเศษ คุณอาจจะท้วงว่าจะไปเห็นตัวเองมีเงินในครอบครองแล้ว ก่อนจะได้ถือเงินนั้นในมือจริงๆได้อย่างไร ตรงนี้ต้องใช้ความปรารถนาอันรุ่มร้อนมาช่วยด้วย ถ้าคุณปรารถนาเงินอย่างมาก จนความปรารถนานั้นกลายเป็นความหมกมุ่น และกล่อมตัวเองว่าจะต้องได้เงินนั้นมาแน่ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย จุดประสงค์คือการต้องการเงินหรือสิ่งใดๆที่อยากได้ และมุ่งมั่นจะมีอย่างมาก จนโน้มน้าวตัวเองว่าคุณจะได้เงินนั้นมาแน่นอน ถ้ามองไม่เห็นความร่ำรวยมหาศาลในจินตนาการ คุณก็ไม่มีวันเห็นมันในบัญชีธนาคารของคุณ ความอดทนและการมีใจเปิดกว้างเป็นเรื่องจำเป็นของนักฝันในปัจจุบัน คนที่กลัวไอเดียใหม่ๆนั้นจะล้มเหลวก่อนที่จะเริ่มต้นเสียอีก ไม่มีช่วงเวลาไหนจะเข้าทางนักบุกเบิกเท่าตอนนี้อีกแล้ว จริงอยู่ที่ไม่เหลืออะไรใหม่ๆให้คิดค้นอีกแล้ว แต่ก็ยังมีโลกอันกว้างใหญ่ของธุรกิจการเงิน อุตสาหกรรม และโลกไซเบอร์ให้ค้นหา จัดสรร และกำหนดทิศทางใหม่ให้ดีกว่าเดิม จงตื่นขึ้น ตื่นตัว และพยายามเข้าเถิด นักฝันทั้งหลาย คุณอยู่ในช่วงขาขึ้น ที่ผ่านมาวิกฤตเศรษฐกิจโลกคอยสร้างโอกาสให้กับนวัตกรรมและความยิ่งใหญ่ และสอนผู้คนให้รู้จักความนอบน้อม ความอดทน และการมีใจเปิดกว้าง โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่นักฝันในยุคก่อนๆไม่เคยรู้ พวกเรากำลังแข่งขันต่อสู้เพื่อความร่ำรวย ควรรู้ว่าโลกสมัยใหม่ที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้ต้องการไอเดียใหม่ๆ วิธีใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ ผู้นำใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ วิธีสอนใหม่ๆ แนวทางการตลาดใหม่ และไอเดียใหม่ๆ เบื้องหลังความต้องการสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเหล่านี้ คือคุณสมบัติสามข้อที่คุณต้องมีเพื่อชัยชนะ นั่นคือ หนึ่ง เป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน สอง ความรู้ในสิ่งที่ต้องการ สาม ความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะครอบครอง ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเป็นจุดจบของยุคสมัยหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ โลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ต้องการนักฝันที่จะลงมือเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง นักฝันที่ทำได้จริงคือผู้วางแผนของอารยธรรมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปในอนาคต ความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะเป็นและทำเป็นจุดเริ่มต้นของนักฝันผู้กำลังพุ่งทะยาน คนเหล่านี้ไม่ใช่พวกที่เกิดขึ้นมาพร้อมความเมินเฉย ความขี้เกียจ หรือขาดความทะเยอทะยาน คุณจะรักษาและใช้พลังความปรารถนาได้อย่างไร คำตอบอยู่ในบทต่อๆไปของหนังสือเล่มนี้แล้ว ข้อความนี้เปิดเผยสู่โลกในช่วงเวลาอันแสนสับสนอลหม่าน กล่าวได้ว่าข้อความนี้อาจเป็นที่สนใจของคนมากมายที่บาดเจ็บจากความบั่นทอนทางเศรษฐกิจ คนที่สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง คนที่สูญเสียสถานะและตำแหน่ง และคนอีกมหาศาลที่ต้องวางแผนจัดการเสียใหม่ และเตรียมพร้อมเข้าสู่สังเวียนอีกครั้ง ผมอยากบอกผู้คนเหล่านี้ว่าความคิดนำไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอะไรและด้วยวัตถุประสงค์ใด ต้องเริ่มจากความปรารถนาอันรุ่มร้อนและแรงกล้า เพื่อให้ได้สิ่งนั้นที่แน่วแน่และชัดเจน แม้หลักการเคมีทางความคิดที่ดูแปลกพิกลแต่ทรงพลังจะไม่ได้อธิบายไว้ แต่ธรรมชาติจดจ่ออยู่กับความปรารถนาอันแรงกล้าในสิ่งหนึ่งสิ่งนั้น โดยไม่สนใจคำอย่างเป็นไปไม่ได้ และไม่ยอมปล่อยให้ความล้มเหลวกลายเป็นความจริง ความอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง และความพร้อมที่จะได้รับสิ่งนั้น แตกต่างกัน ไม่มีใครพร้อมสำหรับอะไรทั้งนั้น จนกว่าเขาจะเชื่อว่าตัวเองสามารถได้สิ่งนั้นจริงๆ สภาวะจิตใจจึงควรเป็นการเชื่อ ไม่ใช่แค่เพียงการคาดหวังหรือความอยาก การจะเชื่อต้องอาศัยใจที่เปิดกว้างเป็นหลัก เพราะใจที่ปิดไม่อาจสร้างศรัทธา ความกล้า หรือความเชื่อได้เลย ทบทวนประเด็นหลักในบทนี้ หนึ่ง ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมาย สอง เขียนคำแถลงการสั้นๆ และชัดเจนถึงเป้าหมาย หลักอันเฉพาะเจาะจง กำหนดวันที่วางแผนจะบรรลุเป้าหมายหลัก อ่านแถลงการนี้ออกเสียงดังๆ วันละสองครั้ง ขณะอ่านให้พยายามมอง เห็น รู้สึก และเชื่อว่าคุณได้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว สาม ถ้ามองไม่เห็นความร่ำรวยมหาศาลในจินตนาการ คุณจะไม่มีวันเห็นมันในบัญชีธนาคารเลย สี่ ไม่มีช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ที่จะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักฝันเท่าตอนนี้แล้ว ห้า โลกที่เราอยู่ตอนนี้ต้องการไอเดียใหม่ๆ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และวิธีใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ นี่หมายถึงโอกาสที่เพิ่มขึ้น และจะหาความร่ำรวยในโอกาสใหม่นี้ คุณต้องมีเป้าหมายที่แน่วแน่ชัดเจน ความรู้ในสิ่งที่ต้องการ และความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะครอบครองมัน หก ความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะเป็นและทำคือจุดเริ่มต้นของนักฝันที่กำลังจะพุ่งทะยาน โอเคครับ ความคิดนำไปสู่ความสำเร็จ คิดแล้วเชื่อวางแผนแล้วก็ลงมือทำนะครับ ในบทแรกนี้คุณนโปเลียนได้ให้เราเข้าใจถึงกลไกของการประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับ และจะเจาะลึกลงไปเรื่อยๆในตอนต่อๆไปอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมนะฮะถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านและท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ